WINMED บริษัทวินเนอร์ยี่เมดิคอลจำกัดมหาชนครับ fact sheet หน่อย สินค้าอุปโภคและบริโภคครับ ธุรกิจนำเข้าจำหน่ายเครื่องและชุดอุปกรณ์การเก็บการตรวจวิเคราะห์ วินิจฉัยและบำบัดรักษาทางการแพทย์ ชุดตรวจ swab ด้วยไหม ใช่ไหมใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจผิดก็สมาชิกและ FC คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าอันเดียวกันปะ นะครับ เป็นแบบว่าเขาจะจำหน่ายชุดตรวจ swab ด้วยไหม ของโควิดนะครับนะ ดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ WINMED ครับ รายย่อยถือ 28% รายใหญ่เป็นบริษัท แล้วก็ โอ้บริษัท 2 บริษัทเลยนะครับ ถือเยอะมาก ดีดีดีครับ แล้วก็มีกลุ่มเจ้าของและครอบครัวเขานะครับ บริษัทถือเยอะครับ นะครับ ดีอ่ะ รายย่อยถือน้อยด้วยนะ ที่สำคัญมาอยู่ตรงนี้ งบการเงิน WINMED ผมอ่านถูกไหมเนี่ย กำไร 51 ล้าน กำไรไตรมาส 2 14 ล้าน หนี้สิน 146 ล้าน สินทรัพย์รวม 667 ล้าน หนี้น้อยมาก ดีอ่ะ ดีดีนะครับ ดี กำไรด้วย หนี้น้อยด้วย นะครับ ROE 7 นะครับ ไม่มีปันผลนะครับ เรื่องปันผลก็อาจจะไม่ดีนะครับ นะครับ แต่แบบ งบการเงินดีนะ แล้วธุรกิจตอนนี้ก็เป็นโอกาสด้วยนะครับ ปันผลไม่มีนะ ปันผลไม่มี แล้วก็ WINMED เนี่ยเขาจะพูดยังไงดี เขาเป็นหุ้น IPO เป็นหุ้น IPO นะครับ เป็นหุ้น IPO ก็ลองไปดูกราฟกันว่ากราฟโอเคไหมนะครับ ดูกราฟ WINMED ครับ ราคาปัจจุบัน6บาท50 ตังค์ ราคาเส้น200วัน6บาท23 ตังค์ มุมมองเป็นขึ้นใช่ไหม เพิ่งขึ้นวันนี้ด้วยนะ นะครับ แต่วันนี้ในกลุ่มไลน์ผมก็คุย2ตัวนี้แหละครับ นะครับ เห็นเขามุมมองก็เลย ดีนะครับ ถูกไหม ขึ้นลงนะครับ วัดกันโดยเส้น200วันใน time frame day นะครับ แต่หุ้นตัวนี้เพิ่งเข้าตลาดนะครับ เพิ่งเข้าเองนะ เพิ่งเข้าเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องดู time frame ใหญ่เลย ดู time frame day ก็เห็น WINMED ตั้งแต่เข้าตลาดแล้วนะครับ นะครับ แล้ว WINMED เขาทำรอบไป1รอบแล้วนะ ตรงนี้ IPO นะครับ ลงมาปรับฐาน ออกข้าง กลับขาขึ้น ยิง 1 รอบ เห็นไหมหนึ่งรอบแล้ว นะครับ ลงมาปรับฐานอีกหนึ่งรอบ เห็นไหมมีแรงซื้อดันกลับเห็นปะไส้ด้านล่างยาวปิดเขียวถูกไหม กลับขาขึ้น กำลังเริ่มรอบที่สอง กำลังเริ่มรอบที่สองครับ ประมาณนี้นะ งั้นเราดูแบบนี้ เราอยู่กับปัจจุบัน ไม่ดูอดีต อ่านรอบปัจจุบันรอบปัจจุบันคือ ตรงนี้ถึงตรงนี้ถูกไหม ถูกไหมรอบในอดีตเราไม่ดูถูกปะ ถูกไหมครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ งั้นผมขยายนะให้เห็นรอบปัจจุบันชัดๆ อย่างนี้นะ แนวต้านในรอบปัจจุบัน 8.30 บาท แนวรับในกรอบปัจจุบัน 4.92 บาท ค่ากลางเท่าไหร่ 6.61 บาท ตีไว้ ถ้าตีไม่เป๊ะเราพิมพ์เอาได้ครับพิมพ์เอาได้ ประมาณนี้ ต่อไปครับต่อไปตอนนี้ WINMED นะ อยู่ในโซนแนวรับของกรอบปัจจุบันคือใต้ 6.61 บาทถึง 4.92 บาท ประมาณนี้นะถ้าเขาอยู่เหนือแนวต้านเนี่ยจะวิ่งแรง ก็ไม่แน่ก็จะเป็นพวกนี้นะครับคือเหนือ 6.61 บาทถึง 8.30 บาท นะครับตัวเนี้ยถ้าเรามองธุรกิจตอนนี้นะเป็นโอกาสของธุรกิจตรงนี้เลย โอกาสที่เขาจะขึ้นไปรอบใหม่เนี่ย แล้วจะทะลุ all time high ไหมไม่มีใครรู้ถูกไหม แต่โอกาสจะขึ้นได้ง่ายกว่าลงเพราะอะไร คือมันเป็นโอกาสทางธุรกิจของบริษัทเนี้ยหมายถึงตอนเนี้ย เพราะเขา ถ้าสมมุติว่าเขาทำเกี่ยวกับ ชุดตรวจชุดอะไรเงี้ย มันก็น่าจะเป็นชุดตรวจโควิดตอนนี้ด้วยไง swab อะ swab ที่เอามา swab เองอะครับถูกไหมแล้วก็ swab ของโรงพยาบาลด้วยถูกปะ นะครับอุปกรณ์การแพทย์ประมาณเนี้ยถูกไหมนะครับ แนวรับแรกคือ low ของแท่งเทียนปัจจุบันแนวต้านแรกคือ high ของแท่งเทียนปัจจุบัน แนวรับถัดไปที่ไม่ควรหลุดนะ ตรงนี้ 5.90 บาท และ 6 บาท 5 ตังค์ เอาง่ายๆครับ WINMED นะถ้าไม่เห็นเลข6บาทอีกเลยแปลว่า WINMED จบรอบการลงเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นการขึ้น พักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับแนวต้านถัดไปจากค่ากลางใช่ไหม ถ้าเราอ่าน ไฮของแท่งเทียนอันเนี้ย7.20 บาทคุณว่ามันไกลไปไหม ถ้ามันไกลไปคุณลดหลั่นลงมาใช้แท่งเทียนในอดีต ใช้ไฮและโลของแท่งเทียนในอดีต ใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้นะ นะครับ แล้วคุณจะแบ่งงี้อีกก็ได้นะเห็นไหมเหมือนกันได้เหมือนกันนะครับ แนวต้านจากค่ากลางขึ้นไปก็6.80 บาท7 บาท7.20 บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะใช้ ไฮของแท่งถัดไปในอดีต ถ้ามันไกลไปคุณก็ ใช้ไฮและโลของแท่งในอดีตใช้เป็นแนวต้านถัดไปได้เพื่อเขาเรียกอะไรนะเพื่อซอย แนวต้านให้มันใกล้ลงเผื่อคนเขาเก็งกำไรไง นะครับ แต่ตัวนี้ผมว่าน่าจะถือยาวนะงบก็ดีหนี้ก็น้อยนะครับ นะครับ อ่ะประมาณนี้ สรุปแผน WINMED นะ งั้นผมพูดถึงถือยาวแล้วกันเก็งกำไรผมยังไม่พูดนะครับเพราะผมคิดว่าเป็นโอกาส ตรงนี้เป็นโอกาสของบริษัทที่ทำเกี่ยวกับประเภทนี้คืออุปกรณ์การแพทย์และกลุ่มโรงพยาบาล นะครับเดี๋ยวกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยผมจะสรุป ทั้งหมดของโรงพยาบาลเลยแล้วผมจะคัดให้ว่า โรงพยาบาลไหนที่ยังถูกอยู่ ถ้าคุณรู้แบบนี้คุณลองไปคัดดูนะ ว่าตัวไหนที่ยังราคาไม่ไปไหนแต่พวก all time high ไปแล้วคุณไม่ต้องดูนะ ถูกไหมโรงพยาบาลอ่ะ คุณไปดูตัวที่มันต่ำๆอ่ะ นะครับประมาณนี้นะ แนวรับแรก6.30 บาทนะครับแนวรับถัดไป6บาท5ตังค์และ5.90 บาทจริงๆแล้วถ้าเอาสวย ถ้าเอาเชิงกราฟสวย WINMED อย่าหลุด6บาท23ตังค์อีก เพราะเป็นเส้น200วันไงอุตส่าห์เบรกมาแล้วจะหลุดลงไปทำไมถูกไหมครับแนวต้านแรก6บาท50แล้ว6บาท61สตางค์ผ่านได้6บาท80 7บาท7บาท20 7บาท50 7บาท70ตังค์และ7บาท90ตังค์หรือง่ายๆคือ8บาทกลมๆประมาณนี้นะแนวต้านสำคัญในรอบนี้คือ8บาท30ตังค์ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับคนจะเก็งกำไรก็ดูแล้วกันครับพรุ่งนี้ถ้าเบรก6บาท50ตังค์ได้ขึ้นต่อขึ้นแรงด้วยขึ้นแรงด้วยนะครับถ้าเขาชนะแท่งแดงนี้ได้นะ โห วอลุ่มจะมาแบบท่วมท้น เพราะมันเป็นการที่เขาเรียกว่า กราฟสวยตอนนี้วันนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่พรุ่งนี้ถ้าเบรกแบบแท่งสูงนะ อาจจะมีย่อบ้างไม่เป็นไรนะครับแต่มันก็แบบกราฟสวยกราฟสวยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมองแบบนี้ก่อน แนวต้านสำคัญในรอบนี้ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นจิตวิทยาเนี่ย จะเป็นโซนนี้ จะวิ่งถึงโซนนี้ก่อน ประมาณสัก 7.50 บาท ประมาณนี้ 7.50 บาทประมาณนี้นะครับก็ดูตรงนี้ไว้แล้วกันนะครับสรุปแผน WINMED อีกหนึ่งรอบครับแนวรับแรก 6.30 บาทแนวรับถัดไป 6 บาท 5 ตังค์และ 5 บาท 90 ตังค์ถ้า WINMED ไม่หลุด 5 บาท 90 ตังค์หรือไม่หลุด 6 บาทอีกเลย WINMED จบการลงเรียบร้อยแล้วเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับแนวต้านแรกถ้าพรุ่งนี้เบรก6บาท 50 ตังค์ขึ้นต่อครับ แนวต้านถัดไป6บาท 61 ตังค์6บาท 80 ตังค์7บาทและ7บาท 20 ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้สำหรับผมนะ7บาท 50 ตังค์ก่อน นะครับแนวต้านถัดไป7บาท 70 ตังค์7บาท 90 ตังค์8บาท 15 ตังค์และแนวต้านสำคัญในกรอบใหญ่8บาท 30 ตังค์ นะครับ WINMED ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองไปดูนะว่าวันนี้ในรายเราคุยเรื่องอะไรกันบ้าง WINMED กับ ETE เนี่ย ประมาณนี้ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ ช่วงวันนี้ครับ ช่วงวันนี้ 9:26 น.ผมก็คุยเรื่อง WINMED ว่ามองว่าปรับฐานจบแล้วนะ นะครับ ไส้ด้านล่างยาวปิดเขียวนะครับเป็นแรงซื้อดันกลับที่รุนแรงเลย WINMED นะครับ ช่วง TFEX เปิดก็มีบวกนิดๆนะครับบวกนิดๆนะตลาดก็ เปิดมาช่วงเปิดก็ 1,591 ครับ แล้วก็ดูตัวนี้ทาคุนิทาคุนินะครับแต่ขึ้นมาแล้วก็เลยยังไม่ได้อัพคลิปนะครับ รอเขาย่อก่อนนะครับก็ให้จุด cut ไปบาท 20 ตังค์นะครับแล้วก็เห็นเบรก เส้นเทรนเส้นกดขึ้นมาก็อาจจะมีย่อบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ทำ high บาท 30นะครับแล้วก็บวก 9% เนี่ยยังไงหุ้นก็ย่อนะ ถูกไหมนะครับเพราะบวกปกติของหุ้นมัน 4-5% ถูกป่ะ peak ก็มี 8-10% นะโคตร peak 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ถูกป่ะแต่โคตร peak มาหายากไง9% เราก็อาจจะ take กำไรก่อนได้นะครับแล้วก็มีขึ้นอีกนะเห็นไหมขึ้นไป 10% เห็นไหมทำ high บาท 32นะครับ นะครับ เห็นไหมเบรกเส้นเทรนเส้นกดมันก็อาจจะมีย่อบ้างนะครับแนวต้านบาท 32 ตังค์นะครับวันนี้ปิดเท่าไหร่ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ นะครับ แล้วก็วางแผน WINMED ไว้1ตัวถ้าปิดไม่หลุด6บาท 22 ตังก็มุมมองก็จะอัพคลิปนะครับ นะครับก็ดูพี่บุ๊กต่อพี่บุ๊กต่อก็ยังมี volume บางๆเหงาๆบ้างนะครับนะครับ แล้วก็มีเรื่องปั้นพอร์ตนะครับก็มี take กำไรกันบ้างนะครับแล้วก็เก็บเพิ่ม นะครับเก็บเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็เป็น WINMED ในช่วง 11:37 นาทีนะครับเริ่มกลับมายืนเส้น200วันได้ดีเนาะดีนะครับ day ก็ใกล้ย่อจบแล้วนะครับแท่งเขียวเท่ากับแรงซื้อยิ่งแรงซื้อในแนวรับยิ่งดีถูกไหม แรงซื้อในแนวต้านเดี๋ยวก็เจอขายไงใช่ไหม นะครับ เซเว่นอัพก็ให้แนวต้านไว้ที่บาท60นะครับ ก็ชนบาท59แล้วก็จะย่อนะครับ แล้วก็ดู ETE ส่งตัวดีนะยก high ยก low นะครับในช่วงประมาณเกือบบ่าย2แล้วนะครับแล้วผมก็มาดู ยกสวยดีไม่หลุดเส้น200วันด้วยแปลว่าย่อตัวจบนะครับย่อตัวจบนะครับ ผมก็เลยบอกปิดเขียวจะอัพ ETE นะแต่ต้องเขียวดีๆนะเขียวดีๆนะครับแล้วก็ช่วงบ่าย2ก็มาดูอีกครับดูทั้ง2ตัวแหละนะครับทั้ง WINMED ก็โอเคครับ ยืนได้นะยืนได้นะครับยืนได้นะครับ ก็เลยวางแผนอัพไว้2ตัว ผมก็โพสต์ในช่อง ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ดูว่า ETE เขาจะเบรก2บาท10ไหมนะครับนะครับบูก็เก็บของต่อแล้วผมก็ดูพฤติกรรมราคาสนุกสนุกครับนะครับ นี่เฮียก็เลยบอกนะครับเฮียก็เลยบอกนะครับ สักพักตลาดคึกครับช่วงประมาณเกือบ4โมงแล้ว ตลาดจะชน 1,600 ครับ นะครับ ตลาดจะชน 1,600 นะครับ แล้วปั้นพอร์ตตัวที่1ผมก็ยัง run กำไรอยู่นะครับ run กำไรอยู่นะครับ นี่เห็นไหม น้องในกลุ่มก็เลยบอกว่านี่ 1,600 แล้วนะครับนะครับแป๊บๆนะลงไป 1,500 ปลายๆเกือบหลุด 1,500 แป๊บเดียว 1,600 นะเร็วไหม แป๊บๆนี่เป็นเดือนนะพูดเนี่ย นะครับแล้วก็มาเช็คตอนตลาดปิดแล้วนะครับ การปิดของ WINMED กับ ETE ก็โอเคครับ ก็เป็นมุมมองการปิดตามแผนโอเคอัพคลิปได้นะครับ แล้วก็นี่ น้องในกลุ่มก็มาดูว่าโอ้โห รายย่อยขายนะครับต่างชาติกับกองทุนก็ซื้อโบรกก็ซื้อเหมือนเดิม3รุม1เช่นเดิมนะครับนะครับประมาณนี้ครับ สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับต้องการเข้ากลุ่มไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจทัก inbox เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับทักข้อความมานะทัก inbox มานะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับผมทำเพจคนเดียวนะครับมุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับอุดหนุนโบรกของช่องนะผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ